เห็นสภาพรถคันนี้ที่เละเทะขนาดนี้ แล้วก็วิ่งไปบนถนนรวมกันกับรถคันอื่น ก็นึกถึงอารมณ์ที่เละเทะแบบนี้เหมือนกัน อารมณ์โกรธ อารมณ์ไม่ดีในแต่ละวันเนี่ย อารมณ์เละเทะแบบนี้แล้วเราต้องร่วมเดินทางกันกับทุกคน การเดินทางบนถนนก็เหมือนกับเดินทางชีวิต ใช้ชีวิตร่วมกัน ร่วมที่ทำงาน ร่วมกิน ร่วมนอน ร่วมใช้ชีวิต อารมณ์ของเราที่เละเทะเนี่ย มันจะพาคนอื่นเละเทะไปด้วย พระพุทธเจ้าจึงสอนเหลือเกินให้พยายามประคับประคองอารมณ์ ทำจิตให้ผ่องใสให้ได้ในทุกวันในทุกขณะจิต เพราะไม่ใช่แค่ชีวิตเราชีวิตเดียวที่เดินทางบนเส้นทางชีวิต เราเมื่อเละเทะเองแล้ว อารมณ์ก็เละเทะแล้ว ก็อาจจะพาให้อารมณ์คนอื่นเละเทะไปด้วย ด้วยหนึ่งอารมณ์ของเรานั่นเอง นะ แล้วการเดินทางแบบนี้ นะ ก็ทำให้มองเห็นได้ว่ารถคันอื่นก็จะเละเทะไปด้วยนะ สำหรับรถคันหนึ่งที่เละเทะ อารมณ์ก็เช่นกัน จะพาให้คนอื่นเดือดร้อนไปหมด ฉะนั้นหนึ่งคนที่อารมณ์ดี ก็จะพาให้ชีวิตอื่นอารมณ์ดีไปด้วย นะ ก็ขอให้พยายามมีกิจวัตรในแต่ละวัน ตื่นเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ทำจิตให้เป็นทิฏฐุชุกรรม ทำความเห็นให้ตรง ทำจิตให้ผ่องใส พยายามคลายออกจากความโลภโกรธหลงให้ได้มากที่สุด เพราะเส้นทางนี้เราไม่ได้เดินทางคนเดียว เราจะต้องพาทุกคนปลอดภัยไปด้วย